สวัสดีครับ เจอเจอกันเหมือนเดิมครับ อยู่กับคูปต้าเจริญชัย DC เจ็ดสิบ G พัด เต็มมุมแล้วเต็มมุมแล้ว ทำการปล่อยครับ อุ้มสองครับ อุ้มที่สองครับ สิบไร่ มาดูกันว่าจะได้กี่อุ้ม เดี๋ยวสัมบัติกันก่อนว่า อุ้มหนึ่ง อุ้มอุ้มหนึ่งนี่เป็นตันไว้เนาะ
อ๋อครับ
ฮะ
แปดร้อยเก้าร้อย
แปดร้อยบ่
ตัวนี้แปดร้อย
แปดร้อยเนาะ
หัวเขางั้นนะมึง หัวกูนะ
โอ้ เฉลี่ยนี่มันได้จักสอบเนาะอุ้มหนึ่งนี่
สามสิบสอบ
สามสิบสอบบ่
สองสาม
โอ้ หนึ่งอุ้มประมาณสามสิบสอบครับแปดร้อยกว่าโล เกือบตันแล้วครับ ประมาณตันแล้วครับเอา เกียร์ ออกงานรอบค่ำครับ พรุ่งนี้เดินสายต่อ ดงหลวงครับ โอ้ ไปดำเลยพ่อนี่ไปดำไปดำเลยพ่อนี่
ยังอีกอุ้มหนึ่ง
อีกอุ้มหนึ่งเนาะ โอ้เกือบเต็ม เรียบร้อยครับ โอ้หลายเติบ
หัว ถามว่าห้าเท้ากินอันนี้เครื่องปีพอแล้วนี่ก็ได้
<laughs>
ผู้เบิดดอก เฮ็ดหน้าตามจริงเฮ็ดเดี๋ยวหาหกไงเนี่ยบ่เหลือกิน
แม่นนะ โอ้หัวหน้าแล้วบินพวก สีเขียวบินเลาะอยู่
โดนลูกไงนั่นบ่ คุณงานบ่
เนี่ยช่างผิดนะมันจำอยู่นะ
ลงมาบ่ได้เลยบ่
โอ้ให้นี่บ่
ลงเจ้า ลงเลย
ไปต่อครับ เอา เดี๋ยวระบบ อย่างนอกบาทเลย เสียงยังเนาะ เนาะ ตัววะ
เสียงนะ เสียงไอ้นี่นี่
ฮะ
เสียงตกควักน่ะ ตกควักเวลาจะขึ้นมาน่ะตกควักน่ะมันถือกัน แล้วมันแอวครับพอจะบอลมันถือกันพอดี มันเลยครบ มันเลยครบ อะไร ฮะ ฮะตีเขาอะไรยัง มันอะไรถืออยู่ นั่นน่ะให้ว่าน่ะนะแอลที่สองน่ะ เห็นว่าแอลที่สองเนี่ยมันเป็นห้อยนะเห็นป่ะ
อ้าวมีปัญหานิดหน่อยครับ ฟันครบฟันครบ
แต่เวลาลงไปเห็นป่ะน่ะ นี่จังหวะตอนเจ้าขึ้นมาแล้วมันถือข้างหน้าน่ะ แล้วมันคบกันพอดีครับ
รถไอ้ย้อง ไปเฮ็ดไฟให้เพิ่นเพิ่นไปเห็น เวลาเพื่อนไปรับไฟอยู่อยู่เทศบาลเพิ่นแปดพัน เพิ่นให้รถห้าพันเนาะห้าพันห้าพันแต่ว่าเครื่องเดิมเนี่ยคานมาแต่หมู่เอาอยู่มามาหาเครื่องใส่ให้
โอ้
เสือไปเลย เอามาสามพัน
โอ้ทางนี้คุดไหมบ่ เข้าไปเกี่ยวรอรอรอขึ้นปีนขามพี่เนาะ เอา เต็มอุ้ม คุดไหม สูงโพด โอ้โหสูงจัดครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานชายอิสระ Channel ครับ อยู่กับคูโบต้า DC เจ็ดสิบ G Plus ครับ รถอุ้มรถอุ้ม สูงจัดครับมาไม่ได้